รู้สึกไม่ตึงตึงอ่ะมันจะหย่อนหย่อน ผมนัดนะครับวันนี้มาดึงหน้าปกติหน้ารู้สึกไม่ตึงตึงอ่ะมันจะหย่อนหย่อนบริเวณตาก็จะรู้สึกว่าตาตกก็อยากมาปรับโหงวเฮ้งก็จะเป็นเกี่ยวกับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอรู้สึกไม่มีความมั่นใจดูจากเพจของโรงพยาบาลเลอลักษณ์มีความมั่นใจว่าเป็นโรงพยาบาลที่มาตรฐานและมีคนรีวิวเยอะก็เลยแวะมาปรึกษาแล้วก็ทำที่นี่หลังจากผ่าตัดการดึงหน้าเสร็จก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับว่าผลงานจะออกมาเป็นอย่างไร ดึงหน้าแล้วก็ผ่าตัดถุงใต้ตาครับทำไปแล้วเจ็ดวันแล้วรู้สึกตึงๆแต่ก็ดูดีขึ้นหลังจากทำไปแล้วเจอเพื่อนเจอคนรู้จักเขาก็จะบอกว่าดูใบหน้าหนุ่มขึ้นเต่งตึงขึ้นรอยเหี่ยวย่นต่างๆก็ไม่มีแล้วรอยหมองคล้ำต่างๆก็ไม่มีแล้วดูตาก็ไม่ตกเหมือนเดิมก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นเราก็ไม่ต้องไปใช้แอปในการเสียเวลาในการไปตกแต่งถ่ายออกมาไม่ว่าจะเป็นวิดีโอลงเฟซลงไลน์ได้เลยฝากหลายๆคนที่อยากจะทำโหงวเฮ้งของตัวเองให้ดูดีอยากให้มาทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปทำฉีดโบท็อกซ์ไปทำฟิลเลอร์ไม่ถึงปีหน้าก็ยุบลงมาเหมือนเดิมสิ้นเปลืองเงินเปล่าๆซึ่งมาทำที่เลอลักษณ์เนี่ยไม่แพงนะครับครั้งเดียวจบก็สามารถทำให้เราย้อนวัยจากห้าสิบสอง ห้าสิบสามไปเป็นยี่สิบห้าปีเดี๋ยวติดตามผลอีกสิบสี่วันเดี๋ยวเจอกันนะครับ